พูดถึงรถก็ช่วงล่างดีนะฮะ
ช่วงล่างดีนะ
อืม ช่วงล่างดีโช้คดี
หมายถึง อืม
แล้วก็แน่น
หมายถึงเครื่องแน่น
ระบบการสั่นสะเทือนแน่น
อืมยาวเตลิดแขนแล้วมาศูนย์อนุรักษ์นกกระเรียนก็ต้องดูนกกระเรียนนะดูแบบใกล้ๆใกล้ๆแล้วก็ใกล้ๆ สำหรับสวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็มีเสื้อจากคาวาซากิบุรีรัมย์สยามมอเตอร์นะฮะไปมอบให้ที่ศูนย์วิจัยนกกระเรียนพันธุ์ไทยจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็เราจะไปขับรถวิบากกับทางคาวาซากินะฮะซึ่งวันนี้ก็จะมีบินมีพี่บิ๋ม มีเฮียป๊อปนะฮะแล้วก็สาวๆทั้งสองคนคนดูครับซูมดูนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ไปอ่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากกับสาวๆกันแล้วก็เอาเสื้อไปมอบให้เขาเสื้อที่เราจะเอาไปมอบให้กับคนอ่าเป็นชาวบ้านนะฮะพนักงานพายเรือแถวๆนั้น นะฮะเราก็จะมอบไปด้วยกันคือยี่สิบห้าตัว ไปเดี๋ยวเราจะทำ vlog วันนี้ให้มันสนุกสนุกมันๆนะฮะเสี่ยตองซื้อหมวกใหม่มาแล้วนะฮะตั้งชื่อเลยแล้วกันน้องเลมอนทะเบียนก็ใหม่
วันนี้แหละ
งวดนี้นะ เจ็ด สี่เก้าเอ้ยเจ็ดสี่เก้าเจ็ดนะฮะทุกคน
รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด
สวัสดีพี่บูธนะฮะวันนี้แต่งเต็มไหมพี่ ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ได้อยู่วันนี้ขับชิวๆโอ้แต่ว่า ในในตัวไม่เต็มแต่ว่าอุปกรณ์เต็มรถเลยฮะทุกคนนี่มีฮอตสายน้ำเลยนะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมีโมเดลซูเปอร์โมเดลนะฮะที่ ไปร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะฮะ เราก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นี่ตากล้องสายหื่นนะฮะพี่เทิงแล้วก็พี่ต้นนะฮะหื่นสุดในตากล้องของสยามนะฮะนี่อันนี้เป็นสาวๆวาร์ปขึ้นมาเลยแล้วกัน โอเคสวัสดีครับชื่ออะไรครับ ชื่อน้องกิ๊กใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ขึ้นมา อันนี้สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ชื่อเบียร์นะครับโอเค ไอ จี ขึ้นมา โอเควันนี้เราก็จะไป พายเรือกันนะฮะแล้วก็จะพาสาวๆไป นะ เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าไม่บอกเดี๋ยวสำหรับรถที่จะไปวันนี้นะฮะวิบากก็จะมีแบบขับเล่นชิวๆนะฮะก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคันนะฮะแล้วก็ สาวๆน้องเบียร์น้องเบียร์ ทุกคนดูดูรถว่าดูอะไรนะ ดูรถใช่ไหมเดี๋ยวเราส่งสาวๆขึ้นรถนะฮะ พี่ต้นดูแลน้องๆดีๆนะ
สู้สู้สู้ตายครับ
สู้ตายนะ
ถวายชีวิตเลยครับ
คือเป็นคนขับใช่ไหมแต่ว่าก็ต้องมองก็มองน้องด้วยไม่ใช่ว่ามองในทาง
ครับ ครับ ที่แยกสองตาได้ตาหนึ่งมองทางอีกตาหนึ่งมอง
โอเค เอาละฮะตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์อนุรักษ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะฮะมีพนักงานมาต้อนรับ ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ สาวๆเดินนำหน้าขบวนนะฮะตามด้วยสายหื่นทั้งหลาย <laughs> ไม่ต้องหัวเราะเรื่องจริงเราก็จะไปทำพิธีมอบเสื้อกันนะฮะเสื้อกี่ตัวครับวันนี้
ยี่สิบห้าตัวครับ
ยี่สิบห้าตัวนะฮะเราจะมอบให้ใคร
ให้กับเจ้าหน้าที่
พายเรือ
ที่ไหนนี่ศูนย์อนุรักษ์
ศูนย์อนุรักษ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยนะฮะเรามาถึงแล้วนะฮะที่นี่ก็จะเป็นจุดจำลองนกกระเรียนนะฮะซึ่งจะมีสองตัวเป็นตัวจริงนะไม่ได้ใส่ถ่านนะทุกคนน้องเนี่ยน่าจะบินไม่ได้นะฮะไม่รู้เขาทำยังไงเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีตัวโชว์สองตัวที่นี่แล้วก็จัดภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมให้น้องๆเขาอยู่นะฮะแต่ว่าน้องเขาบินไปไม่ได้หรือว่าบินได้ก็ไม่รู้นะแต่เห็นอย่างนี้มันตั้งนานแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะฮะแล้วก็มีชูชีพแล้วก็มีเรือข้างล่างนะฮะทุกคนเนี่ยเรือที่เราจะลงในวันนี้แล้วก็พนักงานพายเรือนะฮะก็จะเป็นชาวบ้านที่นี่นะฮะระหว่างนี้เราก็จะมาดูว่าเรามีอะไรมามอบให้เขาบ้างนะฮะเนี่ยเป็นเสื้อสีดำเขียนว่าสยามมอเตอร์ไบค์บุรีรัมย์นะฮะตรงนี้ก็จะมีเป็นกล้องส่องนกนะฮะนกกระเรียนว่านกกระยางนกอะไรก็ได้หมดนะฮะเดี๋ยวลองส่องดู มองเห็นไหมวะ เฮ้ยเห็นเห็น นี่นะทุกคน เอ้ย ก็จะเป็นการมอบเสื้อกันแดดให้กับพี่ๆนักพายเรือของเรานะฮะที่จะเป็นหัวหลักหัวแรงเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้พิทักษ์สำหรับรับนักท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะดูหน้าตาเขาเอิบอิ่มมีความสุขนะฮะน่าจะมีความสุขแหละสำหรับการมอบเสื้อครั้งนี้พอดีไหมครับคุณแม่อ๋อ
แม่ว่าไม่ค่อยพอดีมั้งหลวม
<laughs>
รวมไปละเอวนูหัวเข่านู
ได้อยู่
นู
<laughs> ยาวตะเลิดแขนแล้ว
นู
<laughs> พับแขนเนาะ
เวลาที่เราใส่ก็พับแขนเนาะแล้วก็เอาเข้าใน
ก็พอดีไหมครับโอเคใช่จะได้กันแดดกันลมด้วยนะตอนเช้าๆเสื้อเดียวกันหรือเปล่านะเสื้อเดียวกันเนาะ น้องใส่น่ารักดีอะ
เดี๋ยวน้องก็ยืนสองฝั่งเนาะฝั่งนี้คนหนึ่งฝั่งนู้นคนหนึ่ง แอบใหญ่ไปนิดนึง
เอาใหญ่ไปแต่มีไซส์เดียว <laughs> จบแล้ว นั่นไง
ใส่เสื้อ
อ๋อโอ้ยตกใจหมด พี่เทิงทำอะไรอ่ะพี่เทิงโฟกัสอะไรอ่ะ
โฟกัสช่วยพี่
เรือนี่เราพายไปสักประมาณกี่นาทีครับรอบหนึ่ง
ชั่วโมงกว่าแล้วแล้วแต่แล้วแต่คนผู้โดยสารเขาก็
ประมาณชั่วโมงกว่า คือเราตามตามใจผู้โดยสารด้วยว่าพาไปตรงไหนบ้าง
เออก็ตรงนี้แหละ
ไปได้ไกลไหมครับประมาณถึงตรงไหน
นู่นไปถึงฝั่งนู่นเลยผมก็จะพายไปเลย
โอ้ถึงถึงเกาะกลางน้ำใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาคืน
ลงเรือ
แล้วก็ได้ดูนกดูอะไรมีกล้องมีอะไรให้ส่อง
มีมีกล้อง
อ๋อ
บางทีก็เอาไปติดเรือไปด้วย
แล้วนอกจากกล้องมีอะไรบ้างครับเห็นว่ามีอาหารเช้ามีชากาแฟอะไรไหม
อันนี้ไม่มีครับมีแต่อะไรถ้ามาพวกตามพวกโรงแรม
อ๋อที่เป็นแพ็กเกจของโรงแรม
เออโรงแรมมีมา
อ๋อครับแล้วถ้าจะมานั่งเรือเนี่ยต้องจองมาก่อนไหมหรือว่ายังไง
ครับต้องจองมาก่อน
อ๋อจองมาจากทางศูนย์
ครับ
วิจัยอ๋อถ้าเดินมาเฉยไม่ได้ต้องจองไว้ก่อน
ถ้าพูดถ้าคิวว่างก็ได้
เรือที่นี่มีกี่ลำครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณเกือบยี่สิบลำเหมือนกัน
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ก็ทำอะไรกันครับเนี่ยสอนกันดูนกนะฮะ ก็เป็นการ เจอกันช่อง DOMEYFISH นะครับ สอนน้องดูนกใช่ไหม สุดยอดอะ ดูอะไรเนี่ยสรุปเนี่ยทำไมเสียงแบบ ที่นี่นะฮะก็จะมีสามอาคารนะทุกคนอาคารที่เราเดินทะลุมาก็จะเป็นตรงนั้นก็จะมีศูนย์เขาเรียกอะไรเป็นแหล่งเรียนรู้อะข้างในอะแต่ว่าผมน่าจะไม่ได้เข้าไปแล้วก็ตรงนี้นะฮะเอ้ยสองอาคารเนี่ยหนึ่งสองนะฮะอาคารนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้เหมือนกันข้างในแล้วก็จะมีหอคอยเพื่อขึ้นไปส่องนกนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนดูว่ามันจะสูงแค่ไหนนะฮะไปนี่นะฮะที่บอกว่าข้างในจะเป็นแหล่งเรียนรู้นะฮะเราก็เข้าไปอ่านได้แล้วก็จะมีห้องเหมือนเป็นห้องโถงไว้สำหรับทำกิจกรรมอะไรสักอย่างแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปทางเดินก็จะเป็นแบบเหล็กๆนะเป็น แผ่นเหล็กเป็นมีตะข่ายแล้วมีโครงสร้างที่แข็งแรงมาก อันนี้คือชั้นสองนะฮะก็จะมองได้วิวประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นหลังคา ตรงนี้คือชั้นสามนะฮะเริ่มสูงขึ้นมายิ่งสูงยิ่งหนาวนะทุกคนหนาวตรงไหนวะเนี่ยแดดร้อนจะตายอยู่แล้วทุกคนสังเกตหลังคานะฮะแบบว่าเป็นแผ่นไม้ไผ่นะตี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 สานสานสานสวยมากก็ที่เรายืนอยู่เมื่อกี้ และแล้วเราก็มาถึงชั้นที่สูงที่สุดของหอคอยแล้วนะฮะแสงสีเนี่ยสามารถมองเห็นได้ประมาณสองร้อยองศาประมาณนี้ นะฮะ สูงมากสูงมาก ฝั่งนี้ก็จะมองมองเห็นได้รู้สึกว่าครอบคลุมทั้งอ่างเก็บน้ำเลยนะฮะห้วยจระเข้มากที่เรายืนอยู่มองมองไปตรงนั้นจะเห็นว่ามันมีเกาะกลางน้ำนะฮะมีเกาะกลางน้ำเขียวๆเราจะพายเรือจากนี่ไปถึงเกาะกลางน้ำแล้วก็กลับมานะฮะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บเราก็จะไปตั้งแคมป์อยู่แถวๆนู้นเพื่อที่จะทำการนั่ง drink กันสักหน่อยแล้วก็กลับบ้านนะฮะมาศูนย์อนุรักษ์นกกระเรียนก็ต้องดูนกกระเรียนนะดูแบบใกล้ๆใกล้ๆแล้วก็ใกล้ๆเฮ้ย เอาไงดีวะ ใกล้แค่นี้พอนะฮะทุกคนเพราะว่าปากเขาก็ค่อนข้างแหลมนะรู้ตั้งแต่ขา ขึ้นมาตัว ขึ้นมาหัวนะฮะน้องเขาจ้องมองเราตลอดเวลานะฮะทุกคนแต่ว่าปากเนี่ยแหลมมากอาจจะทะลุทะลวงมาหาเราก็เป็นได้นะฮะเราก็ไม่กล้าเสี่ยงนะฮะ น้องมองตลอดนะฮะเหมือนหิวก็จะสังเกตว่าน้องไม่ได้กลัวคนแม้แต่ใดๆนะฮะเหมือนเราเนี่ยจะกลัวน้องมากกว่านะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง นะฮะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหมือนจะเป็นสองผัวเมียที่นะเฮ้ยน่ารัก ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเป็นการทักทายมนุษย์นะฮะ ตอนนี้ก็ใส่ชูชีพกันเรียบร้อยนะฮะการบรีฟก่อนลงเรือนะใช่ไหม
การบีบเหรอ
บีบบีบ
อ๋อ การบีบก่อนลงเรือ
บีบอะไรวะ
บรีฟก่อนลงเรือนะฮะ
บีบ
โอเค ต้องใส่ตามที่เขาบอก
พี่พี่บิ๋มบอกว่าไปถอดกันกลาง
ไม่ถอดกันกลางน้ำ
ถอดถอดถอดอะไร
เสื้อชูชีพเวลาจะถ่ายรูปสวยๆ
อ๋อ
แต่ถ้าใครอยากบีบตรงบีบฮะอะไรนะอ๋อ
บีบบรีฟ
มาทุกคนเตรียมตัวลงอ่างกัน
โอเค ฮะ อะไรนะ
อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้เออถูกแล้วตอนนี้เขาก็พร้อมกันหมดแล้วนะฮะ
อ่างเก็บน้ำ
ชอบทำให้คาตลอดเลย
ฮะ
ฮะ
ค้างคา
อ๋อ
ค้างคืน
เฮ้ย
โอเคค่ะวิวสวยมากเลยไม่คิดว่าบุรีรัมย์นะคะ จะมีที่แบบนี้ด้วย
จริงๆ
ห่างจากตัวเมืองเท่าไหร่นะคะ โดมประมาณ
แค่ไม่กี่โลอีกสามสี่โล
ใช่เกือบเกือบสิบโล ถ้าสมมติว่านับจากตัวเมืองจริงๆเนาะแต่เพราะว่าคาวาเรามันอยู่ไม่ไกลค่ะ
ถึงแล้วอ๋อ อ๋อมาถึงที่นี่ อืมประมาณสิบโล
ฉะนั้นก็คือถ้าสมมติว่าใครจะมาที่นี่ โอ้โห น้องโดมดูรอบๆสิบรรยากาศคือแบบดีมาก
นั่นแหละ
ดีเวอร์ๆค่ะ ไม่ต้องไปถึงไหนนะ การ
คุณพี่พายเรือให้นะพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อพรครับ
พายเรือที่นี่มาคิดว่าถึงร้อยร้อยครั้งหรือยัง ยังหรอกเนาะเพราะว่าเพิ่งมีน้ำมาใช่ไหมครับ
ยังครับยังครับ ครับเพิ่งจะมีน้ำมาครับ ก็ประมาณเกือบสองเดือนแล้วครับ
ระหว่างทางก็จะมีนกบินว่อนเลยนะฮะทุกคนนกเป็ดน้ำบ้างมีนกอะไรบ้างครับที่นี่
ลายครับ พวกนกอีโก้ง
นกอี
นกเป็ดน้ำพวกนกกระเรียน
กระเรียนพันธุ์ไทยนะฮะก่อนหน้านี้ผมก็มาปั่นจักรยานนะฮะทุกคนก็จะเห็นบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยฟ้าเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูชมพูม่วงม่วงฟ้าฟ้าอะไรเงี้ยครับตอนเย็นก็จะประมาณนี้เดี๋ยวตอนแต่ตอนนี้มันก็จะร้อนอยู่นะฮะ
ครับ ตอนเช้าตอนเย็น ตอนเช้ากับตอนเย็น พระอาทิตย์ตก
แต่ก็ไม่ร้อนมากเนาะอากาศกำลังดีก็คือแบบ
ใช่ไม่ร้อนมากเนาะอากาศเย็นเย็นนี่นก
โอ้โหดูนกค่ะ
คนดูนกนะ
เยอะมาก
ว้าว
น้ำ
เนี่ยคือบรรยากาศที่หาดูได้ยากนะตั้งแต่อยู่บุรีรัมย์มาไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศที่แบบคูลๆแบบนี้
นอกจากเราจะมาดูนก เราก็ยังมาดูสาวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเราจะพักดูนกก่อนนะฮะ
สงสัยจะสิ
นกที่ร้องเอ๊ะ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 
นกที่ร้องไป
ก็จะเป็นเสียงเสียงของนกอะไรนะครับนกอีโก้ง สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวที่นี่นะฮะก็สามารถ
ครับคนนั้นมาสองสามครั้งเลยเนี่ย
จองได้เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ที่ใต้คลิปนะฮะโทรจองได้เลยนะฮะ
ครับ โทรจองได้เลย
จริงแล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงน่าจะครึ่งทางได้หรือยังครับ
ครับเกือบเกือบครึ่ง
เกือบถึงครึ่งทางแล้วนะฮะก็บรรยากาศจะประมาณนี้
สวยค่ะ บอกเลยว่า
แนะนำให้ทุกคนใส่ชูชีพนะแต่ว่า น้ำอาจจะไม่ได้ลึกเท่าไหร่เพราะว่าเรามองเห็นหญ้า
ใช่
อยู่ประมาณเม็ดหนึ่ง
ประมาณหนึ่งเมตรนะฮะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวก็ไม่ท่วมเนาะ
ใช่แต่ถ้านอนอ่ะท่วม
จ้ะ
<laughs> ระหว่างทางก็จะเห็นนกตลอดเลยไม่ว่าจะซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะ
ขึ้นเรือเท่าไหร่นะคะโดมสาม
ใน
สามร้อย
ร้อยสามร้อยขึ้น
สาม
สามร้อยจะได้สองคนใช่
สองคน คนละร้อยห้าสิบคุ้มนะคะ ไม่ได้พายเองด้วย
คุ้ม แล้วก็จะมีโปรแกรมของโรงแรมต่างๆนะฮะก็จะ
ครับ เพราะมันต้องต้อง save พวกผู้โดยสารด้วยไงถ้าเยอะมันก็
อืม มันจะเสี่ยง
กลัวมันเป็นอันตราย
ใช่
อ่ะถ้าสมมติผมมาแล้วก็มีลูกอีกคนนึงล่ะทำไง
ขึ้นมา ได้ครับ
ได้
ได้อ๋อ
นี่นั่งตรงกลางพอดีเลย
น้อยได้
อืมตามนั้นนะฮะทุกคนนั่งได้สูงสุดคือสามคนที่เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะฮะแล้วก็รวมกับคนพายเรือก็เป็นสี่คนตอนนี้เรามาถึง
จ้า
จะเป็นป้ายของนกกระเรียนบุรีรัมย์นะฮะ ซึ่งจะอยู่ น่าจะใจกลางของอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามาไกลมากเลยนะทุกคน
โดมตอนนี้ยังมีจระเข้อยู่ปะ
จระเข้
มีนี้มันเป็นตำนาน
อืมมันเป็นตำนานนะ
หยอกหยอก
ขอให้เราไม่ได้เจอจระเข้นะวันนี้ ระหว่างทางเราก็จะเจอกับหญ้านะฮะน่าจะพายยากนิดนึงอ่ะคิดว่าเสียงเรือก็จะดังซี่ นกกระเรียนแอดบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าป้ายเนี่ยน่าจะโดนลมพัด
เราก็ส่งไปให้ตูนว่า เนี่ยหน่วยมาทำงานที่นี่จริงๆ
ช่วงฤดูหนาวนะฮะเริ่มเอียงๆนิดนึงแล้วก็เราสามารถขึ้นไปตรงนั้นอ่ะเพื่อจะถ่ายรูปได้มันก็จะยากนิดนึงอ่ะผมคิดว่านะเพราะว่า
อ๋อไม่ต้องส่งใช่ไหมอันนั้น กะว่าจะส่ง
มันก็ต้องพายเรือไปลำหนึ่งตรงนั้นแล้วก็เรือลำหนึ่งต้องอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะถ่ายรูป
ใช่ถ่ายรูป
มันก็จะเยอะหน่อยนะฮะแต่ถ้าเรา
บิมบิม เดินลุยน้ำมาหน่อยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
ว่ายน้ำมาเองนะทุกคนเราว่ายน้ำมาเองเราก็จะไม่ต้องใช้เรือมีการถือหมวกกันน็อกมาขึ้นเรือนะฮะเพื่อเป็นการ save ชีวิตนะฮะตอนนี้เราก็ให้โมเดลของเรานะฮะ
พี่อยากได้
นั่งถ่ายรูปอยู่ตรงป้าย
หมื่นวิวอ่ะใครตกน้ำช่วยดิ
ใครจะลงทุนวะ
น่ารักสมมติว่าเราพายพายกันอยู่ได้ครึ่งทางแล้วลูกค้าปวดขึ้นมาแล้วต้องทำไง
ครับ
ทนทนหน่อยนะ
ยกปัญหามายังไง สิบแปดปีด้วย
รอบหน้ารอบหน้ายี่สิบขึ้นอะ
ไอเป็นคุกเป็นคุกเลยกู
ตอนนี้นะฮะทุกคนก็ประมาณห้าโมงครึ่งเนาะพี่บิ๋มวันห้าโมงครึ่งแสงแดดอะไรก็จะประมาณ สวยเริ่มกำลังสวยแล้วนะทุกคนจากพื้นดินขึ้นฟ้าเนี่ยจะเริ่มแบบแยกแยกสีกันนะฮะแยกเฉดกันนะแล้วก็ฝั่งนี้พระอาทิตย์ก็จะตกนะฮะสวยมากบรรยากาศตอนกลางคืนเอ้ยไม่ใช่ตอนคืนตอนเย็นนะทุกคนฟิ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 นจริงๆบรรยากาศลมเย็นๆนะฮะไม่ได้ร้อนเลยถ้า
ดีเลยนะ
มีอาหารกินหรือว่ามีชากาแฟร้อนๆเนาะเป็นอะไรที่ดีมากแต่ว่าอยากมาตอนเช้าบ้างว่ะทุกคนรู้สึกว่าน่าจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆประมาณหกโมงนะฮะ
ก็มานั่งเรือประมาณโมงหนึ่งก็ได้ครับเจ็ดโมงก็ได้
โมงหนึ่ง อ๋อคือเรือนี่จะพร้อมประมาณเจ็ดโมงนะฮะ
ครับก็แล้วแล้วแต่ลูกค้ามาช่วงไหนก็ช่วงนั้นแหละ
คนพายเรือเขาน่าจะ standby ได้ตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะฮะทุกคนก็สามารถมาดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่เนี่ยตอนที่ผมมาปั่นจักรยานอ่ะมันขึ้นประมาณตีห้าสี่สิบตีห้าห้าสิบประมาณนี้นะฮะเกือบเกือบหกโมง
ครับเตรียมพร้อมไว้ ครับเกือบเกือบหกโมง ประมาณ
น้องขึ้นเองได้ไหมหรือว่าต้องช่วย
เป็นไงเป็นไง
ได้ค่ะ
มา
อ้าว
นี่นี่พี่หนุ่ยรอรับแล้วพี่หนุ่ยรอรับ
เอารับรับน้องรับน้องพี่หนุ่ย
ระวังระวังล้มครับระวังล้ม
รับรับน้องรับน้องส่วนไอ้นั่นให้มันขึ้นคนเดียว
อืม นี่แหละรอช็อตนี้แหละ
นี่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 อ่าจังหวะนี้อ่าถ่ายรูปเลยจ้า
ไม่หารนะ
ไม่หาไม่หาอันนั้นขึ้นขึ้นเองค่ะขึ้นเอง
ไม่หาร ถ่ายอย่างเดียว อันนี้อันนี้ขึ้นเองครับ
เร็วๆพี่เร็ว
สอง
เนี่ยปลาเขารอเนี่ยเร็วดิ
สองมาตรฐานใช่ไหม
ดูมาตรฐานของคนเรานะทุกคน
ขึ้นอ่ะระวังเรือเขาล้ม
เอาขึ้นเร็วเร็วเร็ว เป็นอะไรเป็นอะไร
มาตรฐานคนเรา
ทำไมมันเป็นอะไร
น่าสงสารขึ้นมาเป็นไงบ้างน้องเบียร์เป็นไง
มันมาก
มันมากนะไปกับพี่เทิงนี่มันตลอดเลยทุกคลิปเลยที่
เสียวมาก
ใครไปกับพี่เทิงนี่ต้องมีเสียวตลอดเลยอ่ะมาแล้วมาแล้ว
อ่ะเชิญครับ
อัตโนมัติจริงๆโอ้มาถึงนี่แล้วต้องช่วยอยู่
พี่ช่วยไหมนี่พี่ช่วยไหมครับ
เออมาถึงนี้ก็ต้องช่วย
แล้ว
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
แล้วแหละ
เออจับเลย
เออ
ช่วยแล้วแหละ
จับเลย
อ้าวหนุ่ยเร็วดิ
เรือเรือนิ่งก่อน
เอาหนุ่ย
เยอะ
เลยเลย
ช่วยน้องมาหน่อย โอ้ยอะไรเนาะ
เทิงเร็วขึ้นมาเออ
เมื่อกี้มาถ่ายรูปด้วย
มามา
ไม่ใช่เมื่อกี้ถ่ายรูปด้วย ช่วยตัวเอง
ฮะช่วยตัวเองด้วยเหรอ ตายแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหมรู้สึก
ตื่นเต้นมากค่ะ
สัมภาษณ์หน่อย
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นลงเรือครั้ง
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
เดี๋ยวมา เป็นไงบ้างครับ
โอ้
นั่งเรือกับน้องเบียร์เป็นไง
แข็งไปทั้งตัวเลย
โอ้โหแข็งทั้งตัวเลยนะฮะมันลามมาจากตรงไหนเลย มันแข็งเริ่มเริ่มจากตรงไหน
มันมันเกรงไงมันเกรงไงกลัวเรือมันคว่ำไงเออ
อ๋อ อ๋อ
เอาแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมลูกขา ขาเขืออ่อนหมดเลย
นั่งนั่งเรือกับน้องกิ๊กเป็นไงบ้างฮะ
ดีครับสนุกครับ
สนุกนะ
ไม่ต้องต้อง
มีความสุข
น้อง balance ได้ดีมากเลย
น้องมาร้านได้ดี
ตัวเปียกหมดแล้วเหมือนตกเรือเลย
ต้องถามว่านั่งเรือกับกิ๊กเป็นไงบ้างครับ แฟนว่าไหมเอ่ย
รู้สึกยังไงฮะการพายเรือครั้งนี้
รู้สึกร้อนครับ
ร้อนนะ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้
แต่ได้อยู่ครับวิวดีวิวดี
วิวดี
เนี่ยวิวดีครับ
อ่าไม่หานนะฮะ อุ้ยเดินมาด้วยกันนะฮะธรรมดาเนาะแบบอันนี้ไม่หานนะฮะ
เอาจะเอาน้ำ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดกางเต็นท์ของเรานะฮะซึ่งก็เนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของห้วยจระเข้มากนะฮะฝั่งนู้นก็จะเห็นเป็นเขาเรียกอะไรฝายที่มันเขียนว่าห้วยห้วยจระเข้มากนั่นแหละที่ทุกคนเคยมานั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็คือฝั่งตรงกันข้ามน่าจะขับมาประมาณสัก สามสี่ กิโลแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังกางไม่ใช่เต็นท์นะเป็นเก้าอี้เฉยๆเพราะว่าเราแค่มาชั่วคราวแป๊บๆนะฮะแต่ว่าฝั่งนั้นอ่ะเขาจะเหมือนกับมาตั้งแคมป์นะฮะน่าจะข้ามคืนเลยแหละ นี่ ถ่ายกับสาวๆนะฮะ สาวไม่เข้าไม่เข้ากับรถเลยเพราะว่าชุดแบบไฮโซเอาชุดพี่ไปใส่ไป
ฮะ
เอาชุดที่เอาชุดพี่ไปใส่เนี่ย ชุดไป
ชุดว่ายน้ำ
ฮะ
พูดถึงรถก็ช่วงล่างดีนะฮะ
ช่วงล่างดีนะ
อืมช่วงล่างดีโช้คดี
หมายถึง อืม
แล้วก็แน่น
แน่น
อืม
หมายถึงเครื่องแน่น
ระบบการสั่นสะเทือนแน่น
อืมมีอะไรอีก
ใช่
หมายถึงรถ
รถรถครับรถ
รถครับ
แล้วการการควบคุมการ control รู้สึกว่ายังไงเป็นไง
ยังไม่เคยยังไม่เคยลองยังไม่เคยลองรุ่นนี้ฮะ
บิดซ้ายบิดขวา เอาเอาขับขับคันไหนมานี่
พูดพูดถึงอะไรครับตอนนี้
รถครับรถ
มันกวนไปทั่วตอนนี้
<laughs>
สมรรถนะนี้ใช้ได้เลยครับดีเลยแล้วก็
เด้งดี
ดีโช้คดี
ตึบตึบ
หน้าเบา
หน้าเบา
ดีดีดีใช้ได้ใช้ได้จบจบชีวิตกูตอนนี้
ฮะ ไม่หานนะไม่หานพี่เทิงเป็นไงบ้างครับรถรถเป็นไง
ฮะ
ช่วง
รถก็
เด้งดีไหมดีนิดนึงนะ
ดีนิดนึง แต่แข็งไปนิดนึง
อะไรแข็ง
กูเนี่ย
เป็นไงครับการเมารถครั้งนี้
ก็
เมาจริงๆใช่ไหมไม่ได้เมาเล่นๆไม่ได้แบบแอบกินเบียร์ในรถ
ใช่ ไม่ได้แอบจริงๆ
ขึ้นรถตู้อะเมารถแต่ถ้าขึ้นรถพี่เมารัก
คือ แล้วทำไมเมาได้เพราะว่าคนขับใช่ไหม
เพราะไม่ได้กินข้าว
ไม่ได้
แล้วก็กลิ่นอ่ากลิ่นยางรถ
กินยางรถ
ใช่
อ๋อ
ไม่น้องเมาน้ำหอมตัวเองก็บอกมาเถอะ
ไม่ตอนนี้กลิ่นน้ำหอมหนูไม่มีละ
น้องไม่ได้กินข้าวอ่ะทำไมเราปล่อยให้น้องไม่ได้กินข้าว
น้องไม่บอกอ่ะ
บางพี่มีข้าวหลามอยู่เกี่ยว
อืม ฮะ
ข้าวหลามใหญ่ไม่ได้
อุ้ยข้าวหลามใหญ่เปล่า
มันก็อิ่มแหละ
พออิ่มนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะฮะฝั่งนู้นจะเป็นแสงไฟริมถนนนะฮะทุกคนก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นพระ เดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นฝั่งที่พระอาทิตย์ขึ้นนะฮะแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งพระอาทิตย์ตกนะฮะแสงอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะพระอาทิตย์เนี่ยเพิ่งตกไปประมาณสิบนาทีที่แล้วจากนั้นก็ข้ามมากางเต็นท์มาตั้งแคมป์ตรงเนี้ยข้ามคืนบรรยากาศจะดีมากแล้วก็ตอนเช้าตื่นมาพระอาทิตย์ก็จะขึ้นฝั่งนู้นเฉดสีตามท้องฟ้าก็จะไล่ตั้งแต่สีน้ำเงินสีส้มสีชมพูสีอะไรก็ว่าไปนะฮะมันแบ่งเฉด
สนุกค่ะ สนุกค่ะ
เนาะอยากมาอีกไหมไม่
อยากเว้ย
ส่วนตัวเราแล้วเนี่ยเป็นคนชอบสองล้อไหมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไหม
ชอบค่ะ
ระหว่างรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เอาจริงๆชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบมอเตอร์ไซค์
อืม
ยิ่งคันใหญ่ๆอะแบบ
บิ๊กไบค์อะไรงี้ไหม
ใช่ค่ะชอบ แบบออกทริปอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
เอาแล้วขับบิ๊กไบค์เหรอครับ
ที่บอกว่าจะเอารถใหญ่มาไม่ใช่รถยนต์
ไม่ใช่
มาใส่
เอาแล้วขับ
เอาน้องเบียร์ขับบิ๊กไบค์เหรอ
บอกบอกได้ไหมบอก
C ซี บี อาร์
ซี บี อาร์อ๋ออีก
เย
ไปตัดออกซะ
ค่ายหนึ่ง
ใช่
คำนี้
มันไม่ใช่ของไอ้นี่ก็เลยไม่ได้เอามา
อ๋อเป็นน้องขับบิ๊กไบค์
อ๋อ
ก็
เป็นเป็นของแฟนเขาเป็นของแฟนเขาครับ
ยี่ห้อหนึ่ง
ไม่ใช่
ใจ
ตัดออกหนูไม่มี
อันไหนแนะนำตัวก่อนดีกว่าไหนๆน้องก็มาแล้วชื่ออะไรมั้งครับ
ชื่อเบียร์ค่ะ
น้องเบียร์
แนะนำต้นคลิปแล้วแต่ไม่แนะนำอีก
แล้วก็น้องกิ๊กนะครับ
อันนี้น้องกิ๊กแต่ว่าเห็นเป็นเงาเงาอ่ะ
ชื่อกิ๊ก
เออบรรยากาศมันได้
บรรยากาศมัน
หน้าไม่ค่อยเห็น
สบายๆก็วันนี้ก็มีสีสันน้องๆก็มาช่วยสร้างสีสันให้เราก็สนุกสนานกันนะครับวันนี้
ขอขอบคุณไปทางคาวาซากิบุรีรัมย์สยามมอเตอร์ด้วยนะฮะ
มอเตอร์ที่อนุเคราะห์ในเรื่องของยานพาหนะวันนี้เราจะเป็นรถตู้ รถ service นะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์
ใช่
รวมถึงครูฝึกแล้วก็ทีม staff ต่างๆวันนี้นะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันมาออกทริป
ตากล้องจริงๆไม่เคยเห็นเป็นตากล้องสักทีเลย
ไม่ปกติอ่ะมันไม่เป็นตากล้องแต่วันเนี้ยคือมันเหมาเป็นตากล้องเองปกติมันจะเป็นครูฝึก
เออ
เอออยู่ในส่วนของครูฝึกเลยแต่พอวันเนี้ยไม่รู้อะไรดึงใจมัน
จริงๆไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เหมือนกันที่ปกติก็ไม่เคยสัมภาษณ์นะวันนี้ก็สัมภาษณ์เฉยเลย
งงมากเลย